ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับตั้มพลอยขวัญนะครับวันนี้ตั้มพาน้องมาแนะนำอีกคนหนึ่งครับคือน้องตาลพลอยขวัญนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะจะเป็นคู่หูอีกคนหนึ่งนะครับเพื่อจะนำเสนอดีๆให้กับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับวันนี้ตั้มอยู่รถอะไรไม่ได้นะครับ เป็นรถตัวเก่งของเราเป็น Honda นะครับ New Civic นะครับ 1.8e ปี 2019 ครับตัวนี้เป็น FC แล้วครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับป้ายแดงขายนะครับอยู่ 874,000 บาท รถบ้านพลอยขวัญขายเท่าไหร่เราไปดูกัน สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่สนใจรถสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ชื่อว่ารถบ้านพลอยขวัญ และผมยังมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาได้เลยที่รถบ้านพลอยขวัญ 0994082222 หรือ 0911202384 หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่ @รถบ้านพลอยขวัญ และ ตั้มพลอยขวัญเรามีทีมงานมืออาชีพ คอยตอบให้คำถาม และฝากช่อง YouTube ของเราด้วยรถบ้านพลอยขวัญหรือช่องตั้มพลอยขวัญ ทุกช่องทาง ก่อนที่เราจะไปดูแคมเปญเรามาดูโครงสร้างก่อนนะครับมา ก็เป็นโครงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ Honda Civic นะครับตัวนี้เป็นโฉม FC นะครับนะก็เหมือนเดิมครับนะความเอกลักษณ์คือถ้าตัวเชนแล้วก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับนะเนี่ยเป็นโครเมียมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกัน ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับรถมีการเก็บสีฝากระโปรงมานะครับเพราะว่าสีแปลกๆอย่างที่ตั้มเคยบอกไว้ว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยมันจะเป็นรอยสะเก็ดหิน นะเวลาเราทำเนี่ยคือเวลาเก็บเราก็ต้องเก็บให้ด้วยเพราะไม่งั้นก็เป็นสะเก็ดหินเป็นริ้วเป็นรอย เหมือนเช่นเดียวกันนะครับผู้หญิงไม่แต่งหน้าทาปากก็คงไม่มีใครมองก็เหมือนกันครับผมมาเรามาดูกันคันนี้ติ๊กเกอร์มก.ยังอยู่นะครับนะแผ่นกันความร้อนน่าจะลืมใส่นะครับผมมานะฮะดูนะมีการเก็บสีฝากระโปรงนะดูแต่ดูนะครับแก้มขวามานะยังอยู่ความปกติอยู่นะครับเม็ดอาร์ตที่รอยเชื่อมอยู่เห็นไหมฮะ รอยที่เชื่อมอยู่นะฮะพวกนี้เขาประกอบด้วยหุ่นยนต์อยู่แล้วนะเวลาเขาประกอบก็ติดกันอย่างนี้นะฮะไล่มาเลยครับเม็ดอาร์ต นะฮะลงมาถึงเนี่ยด้านในนะครับถูกไหมฮะ เม็ดอาร์ตด้านในซับด้านในเนี่ย คานล่างเห็นไหม ยังอยู่ความเดิมปกติอยู่มาเช่นเดียวกันนะเรามาดูฝั่ง ซ้ายบ้าง ด้านในเห็นไหมฮะ ด้านใน นี่ นะ มาแบบเดิมๆอย่างนี้นะครับผมมาเช่นเดียวกันนะครับตะเข็บตามนี้ก็ยังอยู่ครบอยู่นะครับเนี่ยด้านในเห็นไหมแก้ม อยู่ด้านในก็ยังอยู่ปกตินะครับ มา แล้วที่สำคัญคือคันนี้นะครับ สามารถสตาร์ทจากข้างนอกได้เดี๋ยวเรามาสาธิตกันว่าใช้ยังไงแต่ก่อนที่เราจะสาธิตเราไปดูกันก่อนนะครับมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มมานะคันนี้นะครับมาพร้อมแม็ก16นะครับ นะ เป็นแม็กลายนี้แล้วนะครับผม นะยางปี 2019 นะครับมาตามมานะ มือนะครับมือเราลูบไปเลยครับสองข้างก็จิกเบาๆตามปกติอย่างที่ทุก นะฮะเห็นไหมฮะ นี่ความใสเห็นไหมฮะ มา แก้มซ้าย เห็นไหมไม่มีขยับ เห็นไหมไม่มีขยับไล่ลงมานะยังอยู่เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือยังอยู่ครบ มาที่แล้วที่สำคัญคือลืมไม่ได้เลย รถทุกคันที่เราดู เห็นไหมดูนะดูมือนะตามไปเลยครับ แผ่นเพจต้องอยู่ เห็นไหม นี่ ซับด้านในอยู่ปกติ อ่ะเดี๋ยวมาดู ดึงครับเหมือนเดิมครับนะดึงดูปกติ มา เห็นไหม เมนอาร์ก็ขึ้นสวยๆแบบนี้ ตามมาถึงข้าง เห็นไหม ขึ้นมาปกติแบบนี้สวยๆแบบนี้นะขึ้นตามมานะครับผม ด้านซ้ายผ่านไปนะเรามาดูท้ายบ้าง แม็กสี่ล้อเหมือนกันนะครับสี่ล้อเหมือนกันเลยนะครับยางเหมือนกันนะ มือนะดูนะครับ เห็นไหมจิกไปเบาๆไปเบาๆนะก็ยังนุ่มๆแบบคือมันจะไม่แข็งเกินไปแล้วไม่นุ่มจนเกินไปมันจะพอดีพอดีมือครับผมมา ท้ายเหมือนกันครับเราก็ดูนะครับสังเกตนะครับท้ายที่เชฟแล้วก็คือเห็นไหมตรงนี้เป็นโครเมียมแล้วนะครับ ท้ายก็เปิดจาก รีโมทได้นะครับ เห็นไหม มาเรามาดูกันอย่างที่เราดูนะครับเราขอแอบดูนิดนึงก่อน แอบส่องก่อน เห็นไหม ท้ายไม่มีน็อตเดิมนะฮะ มา ดูภายใน ก่อนดูภายในเดี๋ยวดูนี้ก่อน ไล่มาเห็นไหม ไล่มาเม็ดอาร์ตเห็นไหม ตามมานะครับมาดูด้านในมั่งข้างในก็ ลึกและกว้างอยู่นะครับผมนะครับมาเรามาดู ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับเนี่ย นะใสๆเดิมๆนะครับ
ของระบบเปิด
เห็นไหม อยู่ปกติ ไม่มีติดแก๊สนะครับ มาเรามาดูด้านนี้ต่อ เช่นเดียวกันครับ ดึง นะเห็นไหมแม่มันสวยจริงๆนะสีคือต้องบอกอย่างนี้ไม่เหมือนใครด้วยนะเวลาขับก็จะเด่นหน่อยนะ บางคนมองเป็นดีก็ดีครับคือสีไม่เหมือนใครแล้วก็สีคืออาจจะแปลกๆหน่อยนะครับแต่ มันเด่นนะครับ ด้านในก็ยังคงความกว้างอยู่นะครับ โอ้นั่งสบายอยู่นะ กว้างลึกนะครับมา เดี๋ยวมาดูด้านหน้า มาด้านนี้เราก็ดึงเหมือนกัน เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นตามเติมลมยางนะครับผมเนี่ยนี่เป็นสติ๊กเกอร์เติมลมยาง นะน็อตไม่ขยับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนเดี๋ยวจะลอง test อีกตัวนี้ให้ วิธีการใช้นะครับก็จะต้องปิดก่อน2 ทีถ้ามีไฟอย่างนี้ครับ แล้วดูนะฮะเราสตาร์ทจากนี้ได้เลย นะกดอย่างนี้2 ทีเห็นไหมก็จะขึ้นมาสตาร์ทเองแล้วนะแต่ก่อนพอเราสตาร์ทเสร็จ คืออันนี้เวลาเราจอดอยู่ที่ร้อนนะให้มันสตาร์ทเองนะครับเราก็ขึ้นไปเปิดปกติ แล้วก็ไปกดปุ่มสตาร์ทอีกทีนะเนี่ยตอนนี้แอร์ทำงานปกตินะครับเนี่ยนี่เราสตาร์ทจากรีโมทนะครับดูนะดูหน้าตารีโมทนะครับ อ่ะเดี๋ยวภายในเดี๋ยวหาว่า ให้ผู้ช่วยผมจัดการบ้างดีกว่านะให้น้องตาลแนะนำบ้างนะภายในเผื่อมีใครอยากจะสนใจที่อยากมาดูหรืออยากเข้ามาดูภายในบ้างเดี๋ยวให้น้องตาลแนะนำครับอ่ะน้องตาล แนะนำหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะมีเป็นหน้าจอที่เป็นอนาล็อกนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีแผง พวงมาลัยนะคะ สามารถควบคุมเสียงหรือว่า control เสียงจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีหน้าจอตัวนี้ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ตัวนี้สามารถ กดหรือว่าดูแสดงค่าหน้าจอได้เลยนะคะ เอาละค่ะพี่ตั้มแล้วมีอะไรอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะพี่
ครับผม อันนี้ก็ มี multifunction มี cruise control cruise control ต่อเมื่อคือจะใช้ได้ก็คือเมื่อต่อเมื่อเราคาด belt แล้วนะเวลาเราขับไปว่าเราจะต้องการเนี้ยเราก็เซ็ต เมื่อเราวิ่งอยู่80นะแต่ต้องไม่ค่อยมีรถนะฮะเราก็กด cruise control ก็จะทำงานโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับแล้วที่สำคัญก็มาด้วยนะครับเบรกมือก็เป็นแบบ อัจฉริยะใช่ไหมเหยียบเบรก เบรกมือขึ้นเหมือนกันครับเวลาเราลงก็เบรกมือลงกดลงฮะเห็นไหมดูหน้าจอนะต้องดูหน้าจอเอา สมมุตินะเนี่ยเราจะเบรกมือขึ้น เห็นไหมเนี่ยอันนี้ขึ้นแล้ว ดูนะเห็นไหมเบรกมือจะขึ้น กล้องเห็นไหม เราจะเอาลงเราเหยียบปั๊บเอาลง เห็นไหม แล้วก็ที่สำคัญคือ Civic ทุกรุ่นน่ะที่มันขับสนุกเพราะอะไรมั้ยคือเข็มไมล์เป็นดิจิตอลเวลาเราขับแล้วมันอารมณ์มันได้ไมล์มันจะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันมันมากจริงๆคือเป็น Civic เนี่ยเป็นรถที่ขายดีมากนะครับผมบอกงี้ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือวัยกลางคน หรือจะเป็นผู้ใหญ่ คือผมขายรถเนี่ยผมก็ได้ฟังจากลูกค้าเนี่ยเราบอกคือขับสนุก แล้วขับไม่เบื่อด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ตั้มมีจัดแคมเปญให้ลูกค้านะครับที่จะมั่นใจในการซื้อรถได้ยังไงเดี๋ยวตั้มจะบอกให้นะครับว่า ของเรามีดีตรงไหนไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมอย่างที่ตั้มบอกว่าทำไมถึงต้องซื้อรถที่รถบ้านพลอยขวัญอ่ะอย่างแรกเรามาดูก่อนครับ นะอันนี้จะเป็นแบบฟอร์มที่ใบตรวจรถนะครับเดี๋ยวผมจะให้กล้องทีมงานผมนะครับทำเป็นรูปๆให้ดูนะครับว่าแต่ละคันเนี่ยเราตรวจสอบรถเป็นยังไงนะอันนี้เป็นคุณภาพแบบไหนนะครับเขายังมีบอกค่าสีค่าโครงสร้างของคุณภาพรถเพราะฉะนั้นลูกค้าที่จะซื้อเนี่ยมั่นใจได้เลย และทำไมถึงต้องซื้อพลอยขวัญอีกนะเพราะพลอยขวัญมีแคมเปญดีๆนะครับอย่างเช่นนะครับ ปกตินะครับคันนี้ขายอยู่ 874,000 บาทพลอยขวัญไม่ขายนะครับพลอยขวัญขายอยู่679 679ไม่ผิดครับฟังไม่ผิดจากปกติผ่อนอยู่ 13,800 บาท เหมือนเดิมครับนะนี่ผมให้นะให้อีก1เดือน ต่อให้อีก1เดือนนะครับ นะ12งวดแรกพลอยขวัญช่วยผ่อนเหลืออยู่ 10,000 กับ 200 บาท น้อยไปไหม คงไม่น้อยนะ ฟังไม่ผิดครับ 10,200 บาท12งวดแรกนะครับหลังจากนั้นค่อยไปผ่อนอยู่ 13,700 บาท นะครับ โดยประมาณนะครับลูกค้าที่วันนี้ที่ตั้มคุยเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารถเนี่ยตั้มไม่ได้คุยเงินดาวอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่คือคุยที่ลูกค้า สภาพที่ลูกค้าได้อยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้าอยากดาวอยากผ่อนน้อยอันนี้ซึ่งดาวเยอะก็ผ่อนน้อยดาวน้อยก็ผ่อนเยอะเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีโปรโมชั่นที่ดีอีกนะครับ ลูกค้าที่ใช้บัตรวีซ่าหรือมาสเตอร์อยู่เช่นเดียวกันครับถือเข้ามาเลยครับบัตรประชาชนถือเข้ามาได้เลยลองมาใช้แคมเปญตัวนี้ดูนะครับไม่ว่าลูกค้าเพิ่งจะออกจากงาน แล้วมีบัตรใช้อยู่ซื้อได้ไหม มีคำตอบให้แน่นอนครับโทรหาตั้มเลยครับ 0911202384 หรือโทร 082222 มีคำตอบให้แน่นอนนะครับ ช่องทางการติดต่อของรถบ้านพลอยขวัญนะครับ ก็จะมี Facebook TikTok นะ Line ถ้าติดต่อแล้วไม่มีคนตอบกลับ ติดต่อตั้มได้เลยครับตั้มพลอยขวัญ TikTok ตั้มพลอยขวัญก็ได้ YouTube ช่องตั้มพลอยขวัญก็ได้ และฝากน้องตาลไว้ดูนะครับ เดี๋ยวเผื่อน้องตาลจะมีคลิป รถใหม่ๆ มานำเสนอเพื่อไม่พลาดการติดตามนะครับ ฝากกดติดตามตั้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะมีรถอะไรดีๆนำมาเสนอหรือรถที่ทุกท่านกำลังรออยู่ ขอบคุณมากครับ
RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันโปรโมชั่นดีๆเรื่องรถทุกอย่างเรามีที่ RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง RBP